ฉันชื่อเกศสุราง ฉันย้อนเวลามา อยู่ในร่างของแม่หญิงการะเกด
น้องเกสร
น้องเกสร
มิสเกสร
แม่เกสร
อ๋อเจ้าชื่ออะไร
เหตุใดถึงพูดว่าอ๋อเจ้า
อ้าว ถ้าอ๋อเจ้าไม่ให้พี่เรียกอ๋อเจ้าว่าอ๋อเจ้าแล้วอ๋อเจ้าจะให้พี่เรียกอ๋อเจ้าว่าอะไร
Steamboat from Liverpool, England has docked.
เรือหลวงเอ็กซ์เพรสใกล้จะถึงสยามแล้วใช่หรือไม่เจ้าคะ
งามช่างงามยิ่งนัก
เอ็งเป็นใคร วัตถุแข็งๆแบบนี้ อาวุธเป็นแน่
โอ้ยมันคือมือถืออะ
ฉันเจอคำว่ามือถือในสมุดบันทึกของคุณหญิงการะเกดที่บันทึกเอาไว้ตั้งแต่สมัยพระนารายณ์
สาวแว่น
ช่างงามยิ่งนัก
วิธีจีบหญิงของท่านมันไม่ work เริ่มจากเอาแว่นกันแดดไปใส่
ท่านใช้ดอกรักแทนปุ่ม love ใน ไอ จี เหรอ สุดปัง อะไรทำให้ท่านขุนมั่นใจว่าเกสรคือคนที่ใช่อะ
ข้าฝันเห็นน้องเกสรมานานนับสิบปี ฝันเห็นนางแต่เพียงผู้เดียว
เบาได้เบาเจ้าค่ะแม่นาย
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารัก
ไม่ต้องจ้องฉันไม่เคลิ้ม
ตกลงเจ้าจะบอกได้หรือยัง เจ้ามาที่นี่ทำไม
ปืนเนี้ย พากระผมย้อนเวลามาเพราะมีเรื่องให้พวกท่านช่วย
ลัทธิล่าอาณานิคมของชาวฝรั่งจะมาถึงสยามเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
มึงอย่าเอาเรื่องนี้มาขู่กู กูไม่กลัวพวกวิลาในการข้างหน้าสยามเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษหรือไม่
ไม่เคยนะ
เช่นนั้นข้าจะทำให้ประวัติศาสตร์ของเจ้าเป็นเช่นเดิม
เชี่ย